คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเลสเกา Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่จตุจักร
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไหนกันบ้าง
แล้ววันนี้จะได้อะไรกันบ้าง
แล้ววันนี้จะแต่ละคนจะได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไป
แล้วเดินถ่ายพวกนี้นะบรรยากาศ
มาอยู่ในโซนรองเท้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องเตยมาดูรองเท้ามือสองกัน เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
นายเตยเดินหายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วแบบไหนลอง
อ่า มีคู่ไหนสนใจไหม ไม่เอาเลยเหรอ
มันจีนอะ
ไอ เตยมันอยากได้สีดำ
เออ
อ๋ออยากได้สีด
อยากได้สีดำแต่ว่ามันใช้หน้า มันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ ของปลอมเลย เออพระเยซูดีกีตาร์
ำไม่อยากเป็นพระเยซูอ่ะ
ขายวิญญาณให้พระเยซู เฮ้ยนี่ สีสาดเอ้ยสี เออเราทำเสื้อกันเองป่ะแบบเนี้ย
เออ
เนอะเอ้ยเองป่ะเมื่อกี้
อยากทำเหรอ
ลอง มาทำคอนเทนต์กันเองเลย
ทำ
เสื้อคนละตัวสี มันใช้ได้หลายชุดอยู่นี่
ได้
นะ
เอออยากทำ
เอออย่างน้อยก็มีกิจกรรมแบบเล่นอยู่บ้าน
เออทำที่บ้านอ่ะไม่ต้องออกข้างนอก
เออ เออได้แล้วอันนี้ save แล้ว
เดี๋ยวจะ
ครั้งหน้านะ
ใช้ข้อมูลลงข้อมืออ่ะ
อยากได้ตัวนี้เหรอ
มันสีนี้สวยไหมปิดไปปะ
ไหนลองดูดิ
อีดอกมึงต้องเทียบกับตรงนี้สิอีสันเอากางเกงกางเกงกางเกง
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
อ๋อไม่ได้ว่าเหมือนกัน
อินโดได้อยู่
เอาเวียดนามใน Shopee ให้จบแล้ว
ถือให้หน่อย ยิ้มคนกว้างอ่ะยิ้มคนมีความสุขอ่ะ
เออ
งานอินโด
ยิ้มคนมีความสุขอ่ะ ยิ้มคนกว้าง
ยิ้มแฉ่งเลยจ้ะ แล้วอันนี้อ่ะ65ใครมาปะ
ก็มันถึง
เดี๋ยวกูใส่เลยจะได้ใส่เข้าไปพวกมึง
อ่ะ
เดี๋ยวพวกกูซื้อเท้าแตะมาใส่กันก็ได้
เออ
เยี่ยมอ่ะ
ชอบซื้อแบบนี้ ปอนชอบ ปอนชอบแบบนี้ปอนชอบแบบสีชมพูชมพูหวานๆแบบว่าใส่แล้วที่แบบผู้ชายจะมองปอน โคตรร้อนเลย ร้อนมาก ไม่สรุปใครซื้อเนี่ย มึงจะใส่เขาแล้วตอนนี้ เฮ้ยเข้า ลองก่อนดิลองจะได้รู้ พอๆกันอ่ะไม่มึงถ้ามึงอยากให้มันออกเก่าๆหน่อยมึงก็เอาไปเอากัดสีเอาไปกัดสีก็ได้ มันอยู่ที่มึงชอบเว้ยว่ามึงชอบแบบไหน
อยากได้สีดำ
ยังไม่เห็น หายใจไม่ออก พอมึงซื้อปั๊บอะทุกคนต้องลุมกันเหยียบก่อนนะเว้ย มันเพราะว่าแบบนี้มันเขาไม่แนวนะแนวเขาไม่ฮิตกันแบบนี้เขาฮิตกันแบบนี้เนี่ย ทุเรศทุเรศอย่างเงี้ย ได้นะ ไปดิไปดิรอเลยจะไปอีกแล้ว เอาไปวิ่งดูว่ารองเท้ามันกัดเปล่า ไอ้เนี้ยตอนเนี้ยทั้งตัวไอ้เตยแม่งทึบหมดแล้วอะถอดออกมาก็ทึบ
มันโอเคไหมอ่ะ
โอเคแต่มึงชอบหรือเปล่า
แต่กูอยากได้สีดำเลยอ่ะดำแบบเนี้ย
เอ้ามึงก็ลองใส่ดิมันไม่มีไซส์มึงเหรอ
พี่มันมีดำเป็ดอย่างนี้ปะ ใช่ใช่
ทำเนี่ยที่เตยอยากได้คือ
ดำเป็ดอ่ะ ดำเป็ดอ่ะ ดำเป็ดอ่ะ
มึงใส่ไปเรื่อยเดี๋ยวก็ดำไม่ใช่เหมือนกูเนี่ย
ไม่อีดอกอันเนี้ยสกปรก
กู ซื้อสีขาวเดี๋ยวมันก็ดำ
เฮ้ยไม่มันโยนรองเท้ากูไปไหนแล้วเนี่ย เตยจะดูสีนี้แหละ
อ๋อ บอกครับว่า
บอกให้หน่อย
งั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่อื่นต่อเพราะว่าร้านนี้ยังไม่ถูกใจน้องเตยนะครับ
ให้ดูเสื้อดิดูเสื้อดิมีคนถูกใจ เสื้อก็เท่อะ แต่กูไม่ชอบที่หน้าแม่งเลย
ประมูลที่10 บาท
ไอ้เหี้ยโจ๊ก โจ๊กตู่ โจ๊กตู่ เฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ
คืออะไรร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกันเราไปถามเลย
ร้านอาหารเกาหลี
เอออาหารเกาหลี เกาหลีนี่เขามีเส้นอะไรวะเขาชอบกินอะไรวะเกาหลีอ่ะ
เส้น เนี่ยมันเรียกเส้นอะไรไม่รู้อันนี้จะไปซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้หาอะไรดูไปเรื่อยแต่จริงๆอยากได้นี่ เสื้อมือสองอยากหาเสื้อมือสองใส่
เอาเสื้อวงไหม
ไม่ เสื้อมือสองที่แบบใส่ไปเรื่อยอ่ะเพราะว่า กูเสื้อผ้าน้อยแล้วเอามาใส่นอนใส่เล่นอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนไงเสื้อไปเที่ยวก็อีกอย่างหนึ่งแต่เนี้ยแบบเอามาใส่เล่นๆใส่อะไร ก็แจ๋วอยู่นะไป แล้วพวกไอเตยอ่ะ รอกันดีกว่าวะ แต่เสื้อมือสองมันก็ดีอย่างมันถูก ตัวละ50 บาทเงี้ย20-30เงี้ยใส่ไปเรื่อยใส่เล่น
ได้กลับบ้านใช่ไหม
อยากได้อยู่ แต่เสื้อมือสองมันทนนะเว้ย
ราคาถูกด้วย
ราคาถูกทน
ใช้ได้นาน
ใส่เล่นไม่ได้ใส่ไปไหนเนาะ
กินข้าวอยู่อะไร
สัมภาษณ์ ทำเฮียอะไร <laughs> สัมภาษณ์ทำเฮียอะไร
ถามเล่นๆแบบ
ถามเล่นๆว่ามีแฟนยังครับเฮ้ยถามหยอกแล้วมานี่แฟนไม่ว่าเหรอครับ
เปิดวา
เปิดวาร์ปแล้วเราก็ไปหากันเอง
ได้นะ
เปิดวาร์ปเดี๋ยวเขาเปิดให้ดูว้าวเลยนะ
ของไม่โคตรเยอะของเยอะจนแบบกูเดินเหนื่อยแล้วอะ <laughs> เดินเหนื่อยแล้วเนี่ยแต่พ่อแม่ก็ยังเดินกันอยู่เลยนี่ให้ดูเดินไปเรื่อยไม่รู้จะซื้ออะไร ใช่ไหมแต่มาวันนี้ก็ต้องใส่แมส แนะนำมาจริงๆมาเวลาไหนก็ได้เว้ยเพราะว่า มันเปิดทั้งวันปะใช่ปะ ใช่นะมันน่าจะเปิดทั้งวันไม่เปิดทั้งวันนะก็มาได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยแต่ช่วงบ่ายเนี่ยแดดมันจะร้อนหน่อย ตอนบ่ายแดดมันจะร้อนๆหน่อยแต่ว่าก็มาได้นะมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไร สำหรับใครเนี่ยเบื่อๆอยู่บ้านก็มาเที่ยวเล่นที่นี่ได้อะเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ ให้ส่งเลขบัญชีมาเขาชอบตัวนี้นะคนนู้น ช่วยเขาเลือกหน่อย เฮียอะไร เป็นอะไรเนี่ย นี่เป้าหมายของผมนะครับก็คือ หาซื้อเสื้อมือสอง ร้านที่ใช้ร่วมโครงการคนละครึ่งนี่คือ challenge มีโครงการคนละครึ่งมีโครงการคนละครึ่งมันก็ดีนะบ่อย
ใช่
เพราะว่าสมมติซื้อเสื้อตัวร้อยอย่างเงี้ยก็จ่ายเงินแค่50 บาท
ใช่ครับก็จ่ายครึ่งเดียวรัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่งนะใครเนี่ยที่ตังในคนละครึ่งเนี่ยยังไม่หมดก็แนะนำให้มานี่เลย
ใช่ กะเพราไก่ไข่ดาวพิเศษครับ ตอนนี้
ก็กำลังสั่งข้าวนะครับพูดเอง
ครับ
ตอนนี้กำลังตอบเมียอยู่นะ
แฟนมา
วันอาทิตย์แต่ว่าเดี๋ยวต้องแอบไปอ่ะเฮ้ยแต่รอบหน้าน่าจะทำอะไรใหม่ รอบหน้าเยาวราช
ไม่ใช่
มึงไม่มองแบบตลอดเวลาหน้าเป็นอะไรดี
อ่ะครับตอนนี้ก็กินข้าวอ่ะ
อันนี้สั่งมากะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวนะครับ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นอะไรครับ
กะเพราไข่ดาวค่ะ
อันนี้ก็ไข่ดาวกะเพราไข่ดาว พี่โชคครับ
กะเพราหมูสับไข่ดาว
กะเพราหมูสับไข่ดาวก็เหมือนกันนะ รีวิวหน่อยครับสักคำเป็นไงอ่ะ อร่อยใช่ไหมฮะใช่ผม อ้าว คุณซันคุณได้อะไรกินครับ อะไร
เขาสั่งกะเพรากันหมดมีมึงอ่ะ อะไรวะบุ้งคนเดียว
ดูแลสายตา น่ากินมาก ผมเป็นอะไรอ่ะผัดผักบุ้งไฟแดงนะไข่ดาวเขาแยกมามันใหญ่ไป นี่นะครับเดี๋ยวขอกินข้าวสักครู่นะ
A few moments later.
นี่นะครับมีคนได้ของแล้ว ฟิชโช โชซื้อเสื้ออะไร
เฮ้ยอันนี้ก็เท่
ซื้อเสื้อยากุซ่า เขียนรูป
อันนี้มันชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
โออะไร
มันอ่านว่าคาว บ้าด้วย
โอปป้า
โอป้า
โอป้า
กำลังอ๋อ
อ๋อเหรอ เฮ้ยเสื้อ มอกเสื้อมอกุล
เอาทำไปเอาเต่า
วอนเลย
คุณเท้าเต่าเคยคุย มึงมันลามก
เสื้อสตาร์อินดัสทรีด้วย
ลองไอ้คุยลองทำเป็นทัวร์จีนมาคุยว่าถ้าเชียวว่าเชียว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 
มึงก็อีกตัวหนึ่ง
วันพีช ฉันจะเป็นโจรสลัดให้ได้เลย
ไม่ได้เลยเป็นไวเกิน
เออเอาดี เหี้ย
นี่ตัวไหนดีวะทำกับมือของรถ
สีขาว
ขาวเหรอ
เฮ้ยคืออะไรทำได้อย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย ตัวไหนดีวะ
ขาว
สีขาวก็สวย
สีที่ตัวเองไม่มีมั่งดี
เออกูมีแต่สีขาวสีดำมาแต่กูชอบใส่สีขาวสีดำอย่างเดียว
ใส่สีนี่ดิสีแดง ย้อนหลังตุ๊จีน
ไม่ใช่สีเขียวก็ได้สีเขียวก็ได้สีเขียวก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยอะ
ไอ้ยาไอ้ยา เฮ้ยจับไอ้ยา อะไรนะ
ด้วยอ่ะ
ไม่สวยอย่างเงี้ยมันหากางเกงใส่ยาก
ไม่เกี่ยวไอ้ควาย
จริงมึงใส่สีอะไร
มันอยู่ที่ใจเฮีย
พ่อมึงกางเกงใส่ใจไอ้ใจใส่เกงเหรอ
เนี่ยมันอยู่ที่ใจใจมึงคิดว่าสวยก็คือสวยดิ
อ่ะเอาเลย
ขาวดำมาดีแล้วโซ่ บอกจะบอกซื้อสีอื่น เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ ถามพี่อะไรเนี่ยทันเลย
ไปช่วยแรปดิ
พูดไม่ออกเลยไอ้เหี้ย ร้านรับโครงการคนละครึ่งนะ
เฮ้ย
ใช้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยชอบกูใช้มาตั้งแต่เช้าอ่ะ
กูใช้ไปแล้วตั้งแต่เช้าเลย
เรียบร้อยแล้วแห้งแล้วครับผม ต่อไปก็เป็นคนอื่นที่จะแห้งต่อไปโดนอีก2ตัว ตอนเช้าอีก200อีก400ด้วยถ้าไม่มีตู่ช่วยกูไว้นะไอ้ตู่เพื่อนรักอะช่วยไป150ไปเช้า
ไม่เสื้อนั้นไงโจ๊กตู่
ไอ้ตู่
นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วร้านเสื้อผ้ามือสองที่ตามหา แต่ไม่รู้ว่าเอ้ยมีคนละครึ่งอยู่ แจ๋วเลยกูเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เสื้ออะไรบ้างไป
โหย เขาชอบกลิ่นนี้เลย เก็บลายกระสุนเนี่ย ไปหา ไปหาดูให้ อยากได้อยู่เสื้อสีดำ
ครับ
มีก็ที่เองบอกไอ้เนี่ยเจอตัวที่ชอบ
คนเยอะมาก เตยก็จะเอาอีกแล้วนะ
น่าไปดูอ่ะเดี๋ยวดูเอาตัวนี้กัน
เนี่ยครับมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่รู้ว่ามาแล้วมันจะเป็นตัวท็อปไหมป้าครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ <laughs> หลายร้อยเลย <laughs> ก็เลยแบบกูไม่ซื้อแล้ว <laughs> ดูตรงนี้ดีกว่า
ที่เป็นรูปเด็กกลางคาบแบบปลาแบงอ่ะอยู่ในน้ำอ่ะ
ไอเนวาน่าใช่ไหม
เออ
นั่นน่ะสวย
นั่นแหละโคตรสวยเลยอยากได้ของคอยแท้นะ
ผม ซื้อโปสเตอร์มันติดอยู่ร้านนั้นอ่ะ
เออเนาะ
แล้วเด็กแม่งเจียวถอกด้วย <laughs> ตอนแรกไม่ได้สังเกตแต่พอดูเอ้ยยังไม่ถอกจริงว่ะ
เออตั้งแต่เด็กเลย
<laughs>
เป็นหมอของ
นะ
หมาคาบนก
อ๋อคำนก เนี่ยแต่จริงก็ชอบลายการ์ตูนแบบนี้นะน่ารักดี
เออ
เฮ้ย
อะไรมาออกมาเฮ้ยตกใจ
ไซส์ L ด้วย จองเตยถือ
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ
ไปหาชีวิตเดินไป
เออ
เพิ่มคอนเทนต์ได้เยอะเลยจ้าเพิ่มอีกประมาณ25 นาที
เพิ่มเวลาเคลียร์กันนะ
ได้คลิปอาทิตย์หน้าเดือนน่วมเลยต่อท้าย
<laughs> part 2อันนี้ part 1
part หนึ่งมันยังไม่จบเลย part สองเขียวแล้ว
คุยกลับมาแล้วครับอย่างหลังจากไปดูอะไรมา
ไม่ไรอยู่นี่แหละ แค่แวะชมสิ่งที่น่าสนใจแค่แวะชมสิ่งที่น่าสนใจ ได้นะเอาไม้ถือที่ปากบอยก็ได้ เวลาถ่าย
เออเฟี้ยว
ได้ยินพี่ป่ะ
ซันถูกใจอีกแล้วตัวนี้ถูกใจเป็นตัวที่10แล้ว
ก็เอาไปห่มได้ กางเกงมันยังบอกเลยมันจะเอาไปห่มเลย
ใส่ตัวใหญ่มึงเอาหนังยางมัดหาคอ
เย็ดแม่ motherfucker
มาตรงนี้บอก
เจ้าฝากถือหน่อย ได้แล้ว
จบนะ
ซันจองไว้แล้วนะครับ2ตัว
มีบทบาทแล้วตอนนี้ ใครอยากมีบทบาทต่ออ่ะ
นี่ เป็นคนถือเสื้อนะ
ตรงนี้จุดเคาน์เตอร์ มีคนละครึ่งด้วยน่าจะมีคนซื้อเยอะร้านนี้ เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ A few moments later.
A few moments later.
มึงต้องตัดอย่างนั้น
สันไม่มีอ่ะ
จัดไปรอเยี่ยเลย
ย่าย
รู้หมดอะ รู้ตูด
เอ้ยเท่นะ
ตรงไหน
<laughs>
แล้วใช่
วันที่3แล้วนะครับ เราก็ยังมาเลือกอยู่
โอ้ยมึงอยากได้ก็ซื้อมันกูซื้อ
มึงเอาตังค์ให้กูดิ
ผีแม่มึงนะ
<laughs>
เอาไป พอแล้วเอาไปพอแล้วซื้ออะไรเยอะแยะอ่ะ
ที่สองตัวเอง
แค่สองตัว
เยอะแยะไม่ใช่อะไรนะ
มานี่มานี่อย่ามานี่จะบอกว่า <laughs> กูอ่ะอยากซื้อกางเกงยีนเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดซื้อเสื้อตัวเนี้ยกลัวเงินไม่พอซื้อกางเกงยีนไงเพราะว่าต้องใช้คนละครึ่งใช่ไหม ก็เลยจะเอาเสื้อไปซ่อน เดี๋ยวเสื้อไปซ่อนก่อนเดี๋ยวมันเลือกใหม่ เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแล้ว
เรามาเริ่มแผนกัน
โอเค โอเคสบายกันโหแล้วเลือกหลายตัวด้วย
ตามแผนนะต้องเบาๆหน่อย
เออ ตรงซ่อนตรงเสื้อสีเขียวค่อยมาซื้อใหม่
ได้เหรอกลับมาก็ไม่เหลืออะไร
ซื้อจริง เฮ้ยมึงรู้ได้ไง
ก่อนนะค่อยกลับไปเอาเสื้อ ก็วางไว้ไม่รู้จะหายไหม เรียกไปแล้วนะ
น้ำพร้าวอ่ะ
เพื่อนก็ รอต่อไปฮะ
จะไปผียกอ่ะ 501นะครับ
ฮ่าฮ่ากูเจอเสื้อที่หลังรองเท้าใช่ไหม
มึงพูดกับปากตัวเองว่าเจอเสื้อที่หลังรองเท้าแปลว่าอะไร
จะเดิน เนี่ยนี่ก็ไปหากันต่อนะครับ ยังไม่ได้สมใจอยาก
วันนี้ก็เป็นวันที่4
ฮะ
สัตว์ผิดที่แล้วมึงว่าตรงนู้นแน่นอน
ว่าเลยมาแล้ว
โอ้ยกูอยากซื้อเสื้อนี้ไปใส่นอนอ่ะ
เข้ามาใช่ป่ะ
มันอยู่ปิ้นออกตรงนี้
แรกเลย
ใส่เสื้อนี้ไปใส่นอนดีไหม
เข้าหัว
สวย เฮ้ยนี่ก็ Star Wars เฮ้ยเตยมึงชอบแบทแมนปะอยากเห็นมึงซื้อก่อน ค่ะ ก็จะถอดจากตัว
ไป
อ่ะเดี๋ยวเรากลับร้านเดิมนะ
ไปเดินดูด้วย
เอ๊ะ
โอ้โหรู้เลยว่าเธอเป็นคนภาคไหน
<laughs>
โอ้
นี่ไอ้ซันไอ้ซันอยู่นะ
ใช่ไหม
เชี่ยซันแม่งพากูหน้าแต่งไปเตยอีกแล้ว
ไม่ใช่ ขอดูหน่อย
ไปด้วย
ต้องก็กามมาเนี่ย
เฮีย
หน้าเบา
สวยไหม มังกร
เท่เท่
ซื้อไป
ไคโดไคโด
ว่าตรงนี้สวยนะ
ไหน
เนี่ยบนหัวเนี่ย
ทำราคาดิบอย
นี่คือเตยก็ได้แล้วนะครับตามที่คุยไว้ตั้งแต่แรกคือได้ซุยครับซุยไปเยอะแยะเลย ซื้อนู่นซื้อนี่สรุปแม่งเชียร์อย่างเดียวเลยอยู่คนเดียวคนนี้ให้เสียตังค์ เชียร์ตัวเองมือเปล่าดูเดวันนี้เสียเชียร์อะไรบ้างครับ เชียร์กูจังเลย
อย่ามายุ่งเท้าไงกูบอกรองเท้ากูคู่หนึ่งแพงกว่าทุกอย่างที่มึง
ไอ้ เท่าไหร่
ทุกอย่างที่หนูซื้อนะคะแพง
ไหนพูดใหม่
ทุกอย่างที่กูซื้อแพงกว่าเสื้อที่มึงซื้ออีก
ทุกอย่างที่หนูซื้อดิทุกอย่างที่หนูซื้อสิพูดหอเร็วๆพูดใหม่
ไม่ใช่
พูดดีๆ
ไม่พูดละเอาไป
ตั้งใจคำ
ทุกอย่างที่หนูซื้อหนูเฮีย
ดูผีอะ
นี่ครับนี่ก็วันที่5แล้วนะครับ
โดนใจโดนใจ
ไม่กดดันเลย
แอนแมน
ไม่ต้องรีบครับ ไม่มีใครรอ
เลยได้มาแล้ว
นี่ครับได้แล้วหลังจากรอมา5วัน เป็นไงบ้างครับอ้าวออกมาจากนี่ก่อนก็ได้ เป็นไงบ้างครับหลังจาก5วันผ่านมา
ตกในภวังค์ ไป
ได้อะไรต่อครับ
เอ้ยใช้เงินอย่างคุ้มอ่ะ305 บาทพอดีเลย
305 บาท
คุ้มคุ้มคุ้มแม่หยิบมาไม่ได้ออกเลยเนี่ย ซื้อรองเท้าเหรอ นี่เดี๋ยวไปพายเตยไปซื้อรองเท้า แม่งจะซื้อแต่แรกแล้วแม่งก็ไม่ยอมซื้อ
นี่ครับกลับมาได้แล้วรองเท้าคู่เดิม
ถุงเท้า
มึงซื้อเสร็จก่อนมึงเจอกูแน่
โอ้กูยังไม่เคยเก็บของมึงเลยนะ
โอ้โหเตยมึงจำตรงอาหารได้หรือเปล่า ไอ้ฮุยเอาอีกแล้ว ไอ้ฮุยมันเอาอีกแล้ว
เป็นเซอร์นัก survey แล้วไม่อยากสำรวจเก่งจริง
ชอบวาร์ป เผลอไม่ได้นะวาร์ปเลย
เฮ้ยพี่เจ้าโคตรเท่อะ มันเรืองแสงเหรอวะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ
แต่เขาบอกว่าอย่าหอบงอไปจากร้านกู
เท่าไหร่อะ หกท้วน
เฮียตังค์ก็มีเยอะขอลดดีกว่าวะ
อีดอก
นี่มัน
หยิบมา500เองจะให้พี่เขา เห็นไหม โอ้โหลดให้แล้วยังโกงอีก
ไม่ได้โกงหยิบมาผิดต่างหาก
พี่ดูดีๆมันชอบโกงนะเนี่ย
เดี๋ยวกูจกห่อหมกแม่งเลยสัส
เดี๋ยวก็จบห่อหมก
ของพวก
กำลังคนเลย
ห้าเอ้ย
เดิม
1 2 3 4 5 6พี่ขา600
เอา ไปบ่อยหลังจากนี้เราก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วแหละ
ทำไมขาเป๋แล้ว ขอถ่ายด้วยดิ โอ้ย ไม่แล้วรองเท้าไอ้สัส แล้วกูก็ไม่ตกเลยนะ เด็กเหี้ยเอาเรื่องเท้าฟาดหัว แล้วถุงเท้ามึงเนี่ยไอ้สัตว์ลืมเลยนะ
เราก็ได้ของที่เรา ไปดูกันมาแล้วนะครับ แล้วก็เตยก็ได้รองเท้าเรียบร้อยแล้วที่หวังไว้ซันก็ได้เสื้อที่อยากจะมาดูแล้ว แต่ว่าขาดกางเกงครับ ตังค์ไม่พอไม่มีคนละครึ่ง
ใครอยากมาซื้อของนะก็มาได้ที่ไหนวะจตุจักรใช่ไหมเออมาซื้อจตุจักรของขายเยอะคนเยอะบรรยากาศก็ดี อาหารตาก็ดี
นี่อาหารเราได้คนนี้เลย เป็นไงบ้างครับ
กี่เผา
แจ่มแมววันนี้
เนียนอะไรยังไง
เนียนกิ๊บขาวจั๊ว อ่า
ก็นะครับอย่างที่เรารีวิวไปนะครับ ก็เราฉายไปดูสถานที่อื่นแล้วก็คือจะมีพวกเสื้อผ้าพวกสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะนะครับ ผมก็ถ้าใครชอบแฟชั่น หรือว่าสัตว์เลี้ยงก็มาดูที่นี่ได้ครับ ผมจะรู้จักครับผม ถ้าใครชอบพวกเราก็อยากให้เราทำคลิปอะไรเพิ่มอีกก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ